ครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิได้ พาคณะผู้บริหาร ออกเยี่ยมและตรวจสอบให้กำลังใจสถานศึกษา ทั้ง 37 แห่ง พบว่าการเตรียมความพร้อมตามมาตรการที่เขตพื้นที่ได้กำหนดไว้ ทั้ง 10 มาตรการ ก็สามารถที่จะป้องกันสามารถที่จะดำเนินการ ตามแผนเผชิญเหตุที่เราได้กำหนดไว้ ความเสียหายแต่ละสถานศึกษาพบว่ามีการป้องกัน เป็นอย่างดีมีความเสียหาย บ้างเล็กน้อยซึ่งท่านผู้บริหารสถานศึกษาคณะท่านรองคณะครูบาอาจารย์ได้ช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คณะครูบาอาจารย์ท่านผู้บริหารก็จะมุ่งมั่นตั้งใจที่จะ แก้ปัญหาสถานการณ์แบบคลี่คลายไปด้วยดีในโอกาสต่อไป
ปีนี้ น้ำที่เข้ามาในตัวจังหวัดก็ยังคงมีปริมาณมาก ทางโรงเรียนนั้น ได้รับความเสียหายน้อยลงเนื่องจากว่า ทางโรงเรียนได้นำประสบการณ์จากปีที่แล้ว และก็ได้เตรียมการล่วงหน้าด้วยการประชุมคณะกรรมการ บริหารโรงเรียนและประชุมครูในเรื่องของการเตรียมแผนเผชิญเหตุ ที่จะได้เตรียมรับ การมาของน้ำจากที่เป็นผลกระทบจากพายุ นะครับในปีนี้ โดยการที่เมื่อประชุมเสร็จเราก็เตรียมการด้วยการหนึ่งก็คือเตรียม ถุงทรายเพื่อกั้นน้ำ บริเวณด้านหน้าโรงเรียน นะครับทั้งทุกประตูทางเข้า ให้มีความแน่นหนาสองก็คือ มาตรการในเรื่องของการเตรียม เก็บสิ่งของขึ้นที่สูงเอาไว้ นะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารทางราชการเกิดความเสียหายในเรื่องของ วัสดุครุภัณฑ์ที่มีความจำเป็น นะเพื่อส่งผลให้โรงเรียนนั้นมีความเสียหายน้อยที่สุดครับ
ครับท่านครับในส่วนของโรงเรียนเมืองพญาแลวิทยาได้รับผลกระทบจากพายุ โนรู นะครับก็น้ำท่วม ที่เป็นน้ำป่าไหลหลากเข้ามาก็ท่วมบริเวณ หน้าโรงเรียนไปจนถึงหลังโรงเรียน ในส่วนของแผนเผชิญเหตุเราได้กำชับครูให้เตรียมความพร้อมก่อนน้ำจะเข้ามา ได้ขน ย้ายเอกสารโต๊ะเก้าอี้ครุภัณฑ์ต่างๆไว้ในที่สูง เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เป็นการป้องกันได้ระดับหนึ่งก็ไม่กระทบกับความเสียหายมากนักเหมือน ที่ผ่านมา ค่อนข้างมีการเตรียมแผนเผชิญเหตุตามคำสั่งของเขตพื้นที่การศึกษาที่มีความชัดเจนครับ
ครับในเรื่องส่วนของ ผู้ปกครองส่วนของนักเรียนส่วนของคณะครูบาอาจารย์ ผลกระทบ ทางเขตพื้นที่แจ้งให้สถานศึกษาได้รายงานผลกระทบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ที่อยู่ที่อาศัยการสัญจรของผู้ปกครอง ของนักเรียน ของครูบาอาจารย์ ได้ตรวจสอบแล้วในเบื้องต้น พบว่ามีผลกระทบประมาณสัก 7-8 โรง 7-8 สถานศึกษาที่รายงานข้อมูลในเบื้องต้น กรณีนักเรียน บางโรงเรียนนั้นยังไม่สามารถ สอบปลายภาคได้คาดว่ามีประมาณ 1-2 โรงเรียน ซึ่งขณะนี้ได้แจ้งผู้บริหารสถานศึกษาได้ มาตรการหรือกำหนดแนวทางว่าจะใช้วิธีการสอบแบบออนไซต์หรือสอบแบบออนไลน์ ซึ่งทางเขตพื้นที่ได้กำชับผู้บริหารว่า ให้คำนึงถึงความปลอดภัย ลูกนักเรียนเป็นหลัก แล้วก็เชื่อมั่นว่าผู้บริหารสถานศึกษาจะบริหารจัดการให้ผ่านพ้นไปได้ดีในครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ